ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อยครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาชม ฟาร์มโคขุนนางเลิศนะครับ นี่ครับ นี่ก็ได้ทำ คอกขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่ง คูหานะครับ คูหานี้มีอยู่สิบล็อกนะครับ สิบล็อกก็ขุนได้ประมาณสิบตัวนะครับ ล็อกละหนึ่งตัว ครับ นี่ครับล้อมด้วย ไม้ยูคาครับ ทำแบบง่ายๆนะครับ แบบนี้ก็ นานทนนานเลยนะครับ เพราะว่า บ่คายถืกน้ำถืกแดดนี่ก็ อยู่ได้นานอยู่ครับ ยุคไม้ยูคาครับ ก็ทำ แบบง่ายๆครับ สำหรับโคขุนนะครับ ไว้ขุนล็อกละหนึ่งตัว นี่ครับรางอาหาร ถังพลาสติกครับ หาซื้อได้นะครับ ตาม ร้าน ที่ใกล้บ้านคุณนะครับ ครับหนึ่งถังก็จะได้ หนึ่งล็อกนะครับสำหรับใส่อาหารคนนะครับ ทนครับถังพลาสติกนี่ทน สะดวกสบายในการใช้งานครับ ทำล็อกใหม่ครับ จะได้นำงัวเข้ามาเพิ่ม ได้มาขุน ฝากติดตามกันด้วยครับ ฟาร์มโคขุนนางเลิศครับ ที่ได้อัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ